มันอร่อยมากเลยอ่ะ
อยู่ทางโน้นค่ะคุณนาย
เอาแล้ว
ไข่ไหมเอาเยอะอุ้ยเขา
นี่ใส่ขยะอยู่ตรงนี้นะอยู่ถุงดำให้อย่าไปทิ้งที่อื่นนี่มาใส่รวมกันตรงนี้
ทำไมเจ้าแกะให้ไหม เอาได้
โอ้เอกจองแจ่วเลยเหรอ
เอาไปกิน ปลาแดกบ่ได้เลยอ่ะแต่มันบ่มี
เหรอ พี่ไม่กินไม่ได้เลย
มีหวานกระเทียมเดี๋ยวมันร่วง มันต้องหมดนะอย่างเงี้ย
นี่กะเพรามาจากบ้านนะคะคนทำเก่งเป็นแบบนี้
กะเพราตั้งแต่เมื่อเช้า
แม้ใครช่างมาเอาโต๊ะมาจอดไหมให้พวกเราดีจังเลยเนี่ยเนาะ เออเหมือนรู้ว่าเราจะมากินข้าวกันมาปิกนิกกันเนาะ ฮะ
เขาเตรียมไว้ให้ป่ะ
เจ้ากับบลำมุงเนาะ
เขารู้ว่าเราจะมา
เออ
ไม่ได้ไม่ได้คนจะกิน ไม่ใช่เขาของพนักงานเขา
กบ
ตักเอาหมู
พี่กบมาทางนี้
แจวแจว
โอ้ยังไม่แจวเลยอยากกินไหม
พี่จ๋าอันไหนปลาร้า
นี่ปลาร้าอันนั้นไทย
เอาปลาร้าเอาปลาร้า
อ้าวหนาเจ้าก็คือปลาร้าวะ
ฟังฟังฟังพนักงานเขาจะมากินข้าวแล้วเขาจะมาแย่งโต๊ะแล้ว ไม่มี
ขอก่อนขอก่อน
โอ้ยมันเป็นการกินอาหารที่ดีกว่าที่เคยกินมา
โห
ต่างคนก็ออนไลน์กันทุกคนเลยนะคะตอนนี้
หามากหายากนะมันจะขายข้าวแบบนี้ แล้วมันกินที่ไหนรู้ไหม
แล้วกินอาหารโรงแรม
ของเมืองน้องนากูไม่ว่าเลยที่โรงแรมชั้นหนึ่ง
โรงแรมชั้นหนึ่งมากินข้าวส้มตำกัน
อาหารมากเลย
กินให้อิ่ม
ป้าบัวเป็นไงบ้างวันนี้
อร่อยค่ะ
เอาป้าบัว ป้านวลจะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าไม่ถามละสองคนเนี้ย
จำชื่อสับ
โรงแรมใน
เออป้าดวน มีป้าบัวป้านวล
มันเป็นโรงแรมดิฉันเองค่ะเห็ดกะมาก็สวยนะโรงแรมดิฉันเองเหรอเห็ดมากก็งามกินก็งาม
เยี่ย
จ้า
โอ้ย กินเขาไม่ได้หลายหรอกวันนี้
โอ้แซ่บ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 ไหมคะข้าวเหนียว
ค่ะแซ่บ
กูบอกหาไก่
กินอยังใส่กระแซ่
โอ้เขา
เจ้าผัก
เอาไข่เลย
ต้องถ่ายต้องจ้ำจ้ำจ้ำ
ไหน